เอาละครับผมท่านผู้ชมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะอยู่ในเกม Zone4 Extreme ของเราอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาและสำหรับคลิปนี้ก็ตามชื่อคลิปและปกคลิปนั่นแหละนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้เป็นสว่าน 24 ชั่วโมงครับสว่าน 1 หัวนะท่านผู้ชมก็จะใช้แค่ 3 จอพอแล้วกันนะ แต่ 3 24 ก็ 14เพราะว่ามันจะตก 8 ชั่วโมง 3 จอพอดีนะครับก็ 24 ชั่วโมงพอดี จอละ 8 ชั่วโมงเนาะนี่โดยจะ เอาตัวที่ไม่มีเวลมาด้วยนี่เวลยังไม่ถึง 10 เอาไว้ปั้นต่อนะครับขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับคลิปนี้กว่าจะได้ลงก็น่าจะ อีกไม่รู้กี่วันอาทิตย์หนึ่งมั้งน่าจะประมาณนั้นนะเพราะว่า ช่องผมโดนแบนยังลงคลิปไม่ได้นะครับท่านผู้ชมมา 24 ชั่วโมงครับซื้อมาก่อนเลยอันดับแรกช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นคนขุดว่ะไม่รู้ว่าเรทมันไปไงมาไงนะช่วงเนี้ย ถ้าซื้อ 5 อันมันจะลดให้ 500 DE ซื้อมาเลย 5 อัน จัดไป แต่ใช้ 24 พอเดี๋ยวมันไม่ตรงคอนเซ็ปต์ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวนะ เชี่ยลืมมันกดแลกเปลี่ยนไม่ได้โอ้มึงบ้าแล้วอเล็กมึงบ้าแล้วแบบนี้ <laughs> แบบนี้มึงบ้าแล้วผมลืมมันต้องส่งกิฟต์นะครับ เนี่ยมันต้องส่งกิฟต์เว้ยโอ้ไม่เป็นไรโอเคเปลี่ยนจอโอ้โหลืมว่ามันต้องส่งแบบกิฟต์นี่หว่า เนี่ยผมลืมคิดข้อนี้ไปเลย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวกดแลกเปลี่ยนเอาก็ได้เปลี่ยนตัวมาแล้วนะ พอดีแหละเวล30พอดีได้ของได้สว่านมาขุดอีก1ชั่วโมงอีกสว่าน2หัวนะครับอันนี้ผมจะเปิดขุดยาวเลยนะท่านผู้ชม เปิดขุดไว้8ชั่วโมงรวดเดียวเลยนะครับลืมดูของในสว่านเลยเนี่ย ผมไม่ได้ขุดนานเฮ้ย อะไรวะเนี่ยตุกติกเหรอ ดุกดิกหัวใจดุกดิกโอ้โหอ่านไปตุกติกเฉยเลย <laughs> ดุกดิกวิบวับอ๋อ Fire Dance เก้าหางเหรอแบมบูกระบอกไม้ไผ่ของเนซึโกะใช่ไหมแล้วก็ ที่ใส่เนซึโกะ หน้ากากมังกรนี้น่าจะมีราคาอยู่พวกมังกรเนี่ยราคาน่าจะยังไม่ตกไปไกลนะครับเต้าดำนี่โหดอยู่แต่ได้ยินข่าวว่าเอ้ยของโหดอยู่สว่านอะแต่ได้ยินข่าวว่า ต้องเอา unique ออกใช่ไหมนะใช่จริงด้วย เอา unique ออกนะครับ สล็อตช่อง3ตอนนี้ไม่รู้ว่าราคาตกไปเหลือเท่าไหร่นะ ประมาณเดือนที่แล้วมัน 1,500 นะครับตอนนี้น่าจะ 1,200 1,300 มั้งไม่แน่ใจไม่มีสุ่มแก้ว 10 ถึง 15 ด้วยวะ 10 ถึง 20 ด้วยสล็อต3มาก็คุ้มแล้ว ไม่เอาอะไรแล้ว 24 ชั่วโมงนี้ลงทุนไปกี่บาทวะท่านผู้ชม อันละ 2,000 DE ลงทุนไปประมาณ 44,000 DE ก็ประมาณ 440 บาทนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่า 24 ชั่วโมงของเราเนี่ย มันจะได้ถึง 400 บาทหรือเปล่านะครับ เฮ้ย หูมิกกี้เมาส์มาละ ผมว่าผมต้องแยกกันว่ะ ถ้ายืนใกล้กันนี่มันจะแย่งที่ขุดกันเปล่าวะ มันต้องไปคนละเซิร์ฟไหมท่านผู้ชม เปิดยาวเลยนะ บอกเลย 24 ชั่วโมงก็เสร็จพร้อมกันพอดี 8 ชั่วโมง ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมง 40 นาที ก็ 6 โมงเย็นครับผม เสร็จพอดี โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะปล่อยขุดไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนขุดเสร็จเลยแล้วกัน มาดูกันว่าจะมีของลงของ rare โผล่มาบ้างหรือเปล่า สุ่มแก้วบวก10ถึง20อะไรเงี้ย สล็อตช่อง3มา อะไรเงี้ย เงิน 10M ยังอยู่ไหมในสว่านเนี่ย <laughs> ยังมีอยู่ไหมท่านผู้ชม ฮะ ผมเคยขุดได้เยอะสุดน่าจะประมาณ 2M อะ ในสว่านอะ เงินอะ นั่นเยอะสุดแล้วนะครับ นานแล้วแหละ น่าจะ3เดือนที่แล้วมั้ง ช่วงขุดคูณ2มาบ่อยๆช่วงนั้นอะโอเคทุกคน ปล่อยขุดยาวๆนะครับผม เดี๋ยว6โมงเย็นเรามาเจอกัน หวังว่าจะมีอะไรพีคๆมานะ ที่จริงผมก็อยากแบบ สรุปกูจะไปได้ยังเนี่ย <laughs> คนดูบอก สรุปมึงจะไปได้ยัง <laughs> เดี๋ยวขอพูดอีกนิดนึง ที่จริงผมอยากจะแบบใส่จอเดียวเลยนะ 24 ชั่วโมง เผื่อแบบขุดนานๆ เผื่อมันจะได้ของดีไง 8 ชั่วโมงนี้ก็ถือว่านานแล้วแหละ ผมว่านะ เท่าที่ผมไม่อยากขุด 24 ชั่วโมงรวดเดียว เพราะว่าไม่อยากเปิดคอมนานนะท่านผู้ชม บ้าหรือเปล่า เปิดคอม 24 ชั่วโมงไม่ปิดไม่พักคอมเลย โน้ตบุ๊กด้วยไม่ใช่คอมประเด็นนะ เดี๋ยวมันจะพังเอานะครับ ไปโอเค ทุกคนดูกันยาวๆ เดี๋ยวมาสรุปให้นะครับ สาธุ ขอให้มาทีเถอะของลงของแรเนี่ย อะไรก็ได้ที่มันมีราคา 500 อัพก็คุ้มแล้วนะครับ <laughs> ไปเจอกันโอเคครับผมทุกคนเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สว่าน1หัว 24 ชั่วโมงนะ ตอนที่เอาแคชไฮออกแล้ว มาดูกันว่าเลทมันจะนรก หรือว่าส้นตีนขนาดไหนท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอโยกของจากตัวไก่เข้ามาไอดีหลักก่อนเลยแล้วกัน จะได้ดูกันชัดๆนะครับ จะได้ดูจอเดียวไปเลย เดี๋ยว3จอไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค มาดูที่ตัวไก่ตัวแรกเลยท่านผู้ชมได้เงินมา 35,000 ครับผม ได้ power bank มาอันหนึ่ง ได้แบตเตอรี่ครับ มาอันหนึ่งครับ โอ้โห แล้วก็คูณ XP 4 อันนะครับ 4 ชั่วโมงครับ อันไหนอีก หมดแล้วครับท่านผู้ชม ตัวนี้ 8 ชั่วโมงนะครับ ผ่านไป มาดูจอไก่อีก 8 ชั่วโมงครับผม ตัวนี้มีเงินอยู่แล้วนะ ไม่เกี่ยวนะ ไม่ใช่ว่าได้มา 500,000 นะ โอเค ได้หัวใจ 20 อันครับ โครง 20 อันครับผม คูณ XP 3 อัน ไอเทมเพิ่มเวล 5 เลเวล 3 อันเช่นกันครับผม แค่นี้ อ๋อ หูมิกกี้เมาส์อันนึง เย็ดแค่ 8 ชั่วโมง ได้หูมิกกี้เมาส์ แล้วก็ลูกแก้วบวก10 2ลูกครับผมท่านผู้ชมโอ้โห เป็นไง rate นรกส้นตีนมาก <laughs> ขอโทษที่ใช้คำหยาบมันเกินมาดูที่ ID หลักครับผมอีก8ชั่วโมงรวมทั้งหมด24ชั่วโมงครับท่านผู้ชมได้พัดเซนปุกิมาครับผม ยังไง unique เลยนะเว้ย <laughs> unique เลยนะเฟ้ย แล้วก็ได้อะไรอีก คูณ XP อันเดียวครับ โอ้โห ลูกแก้วส้ม1อันครับ ปรบมือครับผู้ชมปรบมือให้กับ rate ของสว่าน1หัว24ชั่วโมงครับ <laughs> เชี่ยเปิดมานี่ stun เลยเอาจริงท่านผู้ชมผม stun เลย24ชั่วโมง ID ละ8ชั่วโมง3 ID ได้แค่เนี้ยถามจริงเอา cash high ออก แล้วนึกว่า rate มันจะดีกว่านี้เหี้ยกว่าเดิมเหี้ยกว่าเดิมแบบ10เท่าแบบคูณ10นรกส่งมาเกิดไอ้สัตว์ ห้องตาย <laughs> เชี่ยโมโหจัดอะ440 บาทท่านผู้ชมที่ลงทุนไป My God ท่านผู้ชม เฮ้ย มันขนาดนี้เลยเหรอวะโอ้โห หมดคำจะพูดจริงๆกับ rate ครับท่านผู้ชมผมไม่รู้จะพูดยังไงเว้ยท่านผู้ชมมีใครยังขุดอยู่ไหมหรือว่ารู้ rate มันแล้วอันนี้คือผมไม่ได้เล่น2สัปดาห์แล้วผมเพิ่งกลับมาเล่นได้ 2-3 วันเองนะก็เลยลองขุดดูไม่คิดว่า rate มันจะเหี้ยขนาดนี้แต่ได้ยินข่าวมานานแล้วว่ามันเอา cash high ออกนะครับผมไม่รู้ว่า rate นรกส่งมาเกิดขนาดนี้ <laughs> เป็นไปได้ยังไงเนี่ย24ชั่วโมงกูได้มาไม่ถึง10บาทเลยซ้ำลงทุนไป440บาท เอาจริงๆ5บาทไม่รู้ถึงหรือเปล่าได้ cash unique มา3ชิ้นครับ แบตเตอรี่พัดแล้วก็หูมิกกี้เมาส์เหี้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะตัวนี้ก็จากเวล24ขึ้นมาเป็น25เวลจาก28มา29เวลขึ้น อันเดียว เวลขึ้นเลเวลเดียวแล้วก็ ID หลักจาก 50% เป็น53ขึ้นมา 3% ว้าวคุณผู้ชมแชร์คลิปนี้ออกไป บอกเลยว่าแชร์ให้ GM เห็นว่า rate สว่านนรกส่งมาเกิดขนาดไหนมึงทำกับกูได้ยังไง24ชั่วโมง440บาทที่กดซื้อใน DE Shop มา แต่ดูของที่ได้มา โอ้โห มาดูกันชัดๆนี่คือ24ชั่วโมงของทั้งหมดอันนี้ผมย้ายเข้ามาให้แล้วนะครับท่านผู้ชมปกติเนี่ยสว่าน24ชั่วโมงไม่ต้องย้ายของนานมากเพราะได้ของเยอะมากนะครับ นะดูสิ่งที่ได้แค่นี้จริงๆครับ ไอ้เชี่ยมันจะไม่โมโหได้ไงวะสว่าน24ชั่วโมงตั้ง400กว่าบาทถ้ามึงจะให้มาแค่เนี้ยไม่ไหวไม่ไหวฝากท่านผู้ชมหน่อยละกันแชร์คลิปนี้ไปให้ GM เห็นว่า rate นรกส่งมาเกิดขนาดไหนสำหรับสว่าน1หัว มันเหี้ยเกินนะครับ แล้วก็ฝากกระทืบไลค์ให้ความเกลือในคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไม่เอาแล้วนะ ถ้ามีคนขอสว่านขอเบ็ดอะไรต่างๆ ไม่เอาแล้วเปิดไข่นี้พอได้นะครับ เปิดไข่นี้จัดให้แน่นอน แต่ raid สว่านผมขอพักยาว ไม่เอาแล้ว เข็ดและไอ้เหี้ย ไม่เอาแล้ว ฝากด้วยละกันท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมแชร์ออกไปด้วย กดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดการทำคลิปต่อๆไปนะครับกระทืบไลค์มาเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ก็เช่นเคยครับ ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบายจุ๊บๆไปละ ไม่ไหว ปวดหัวกับ raid มาก